ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family ครับ
วันนี้นะคะเราก็นำคะแนนนะคะ จากคุณป้าอีทเนาะ
ครับคะแนนจากป้าอีทนะครับ
ท่าน ส่งคะแนนมาให้ไปซื้อโดนัทนะคะ
โดนัทให้กับเด็กๆนะครับ
ให้เด็กๆทานเนาะ
คร
วันันี้นะคะเราก็หาเวลาว่างนะคะเนาะกว่าเราจะว่างนะคะแม่ๆค่ะคุณป้าอีทเนาะ
บ ครับ
สนานนิดนึงนะคะ วันนี้เราว่างแล้วเราก็เลยไปซื้อโดนัทนะคะ
ครับ
มาให้กับเด็กๆแล้วนะคะเนาะ
ครับ
เอาไปให้เด็กๆกันเลยค่ะ
ครับ ดูนะครับว่าเด็กๆจะดีใจไหมครับนี่กันครับว่าเด็กๆจะดีใจไหมครับนี่
ค่ะ
นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับน้องตังกับน้องพีนะครับ
ยืดใหญ่เลยนะคะดีใจ
น้องตังกับน้องพีดีใจมากเลยนะครับ นี่ว่าจะได้ทานโดนัทนะครับนี่
ซื้อโดนัทมาให้คะแนนจากคุณป้าอีทขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ
ข อบคุณครับทำดีแล้ว
ทำดีๆทำสวยๆ
ขอบคุณนะครับ
ด้วย <laughs> อยากอายนะคะวันนี้
อยากอายนะครับ ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ทานกันนะคะวันนี้
ครับ อาจจะดูมืดนิดหน่อยนะครับ
โอ้ยมีลูกชิ้นมาด้วย ลูกชิ้นทานนะคะ กว่าจะมีเวลาว่างนะคะวันนี้
ครับครับนี่นะครับ
เรามาแกะกันเลยนะคะ
ครับ เราต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
เปิดตั้ง
นี่นะครับ ได้มากี่กล่องครับนี่
ได้มา4 กล่องค่ะนี่
นี่นะครับ
อร่อยเลยนะคะ
โดนัทนะครับนี่ต้องขอขอบคุณคุณป้าอีทอย่างมากเลยนะครับ ที่ส่งมอบคะแนนมาให้ซื้อโดนัทให้กับเด็กๆนะครับ แล้วก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นะครับ
จิ้มแล้วนะคะจิ้มแล้ว
น้องตังก็จิ้มแล้วนะครับ
มาคุณยายมากินกับเด็กๆเร็ว
นี่นะครับ มีอะไรบ้างครับนี่เอาแกะสิครับมีอะไรบ้างครับนี่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เอาแกะให้หมดเลยนะครับแกะให้หมดเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับ
ชิมเลย
กินเลยครับกินเลยครับกินเลยกินเลย
กินเลยจิ้มแล้วจิ้มแยม
นี่นะครับ นี่นะครับโอ้ เยอะแยะเลยนะครับนี่
ทุเรียน
ทุเรียนทุเรียนนะครับน้องตังมาทุเรียนนะครับนี่
ค่ะ
นี่นะครับ
น่ารักน่ารักน่าอร่อยน่าอร่อย
นมเหนียว
เด็กนะคะนี่มาชิมกับเด็กๆนะคะ
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลย
โอ้
กินเร็ว กินเร็ว
นี่นะครับ
หนูเอาตัวนี้ครับ
กินเลยครับกินเลยครับ
เอาเร็ว พี่ให้น้องชิมดูซิอร่อยไหม
<laughs> อ่ะน้องตังชิมก่อนแล้วนะครับนี่
โอ้ อร่อยไหมอันนี้ ขอบคุณครับสวยๆสิ
น้องพี่ขอบคุณครับคุณละ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณคุณป้าอีทมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุน โดนัทนะคะ ให้กับเด็กๆทั้งสองนะคะ ได้ทานเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
วันนี้เราเอามาแบ่งคุณยายกินด้วยนะคะเนาะเพราะว่าเราก็ซื้อมาเยอะเลยนะคะเนาะ
ครับ ครับซื้อมาเยอะเลยนะครับนี่
ค่ะ
อ่ะน้
กินเหรอคะ
องพีกินอย่างอร่อยเลยนะครับนี่ น้องพีกินอย่างอร่อยเลยนะครับ
โอ้น้องพีกินใหญ่เลยนะถูกใจนะคะโดนัทมาแล้วเราก็มีขนม จากโลตัสมาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปเรียกน้องตังนะคะน้องตังจะทำยังไงเนาะ ตัง มีอะไรมาฝาก ไหนไหนหัวตังหาแล้ว ไหนตังเอาไหนตังเอานี่ ตังเอาไหน
ตัวไหนเนาะ
นี่ นะคะนี่นะขนมที่เราซื้อมาฝากเด็กๆนะคะนี่ ขนมอร่อยๆนะคะนี่เขาเรียกขนมอะไรน้องพี
ลิลลี่
เยลลี่ <laughs> นี่นะคะขนมอร่อยน้องตังเอาไปแล้วนะคะเรียบร้อยหนีไปแล้วนะคะ
ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
จับเลย
ขอบคุณครับ
จับเลยชิม